มันรอรอก็ธรรมดาแล้วก็ได้ จากสิเฮ็ดจังใดก็ซอยบ่ได้คนมันดังโซเชียลว่ามาเลยบ่ว่าช่องทางใด ลงคลิปใดก็มีแต่ปังกับปัง กดถูกใจกดแชร์กดไลค์กันเก่งตังบอกไปให้ฟังก็สิหาว่าคุยหลาย บอกคือผู้ลังคนเพื่อนก็ว่าเจ้าของคัก ขี้โมคักมักยองบ่บอกดอกว่าไผ พอดอกบ่ทิ้งเป่าบทนั้นบทนี้โอ้ยดอยใจ บ่อยากเว้าหลายเพิ่นสิคิวเฮาขี้คันลา คนมีกระแสเฮยยะมาเบิ่งข่อยแหน่มีคอนเทนต์เบิ่งบักลายบ่แม่นพ่อใหญ่อันหนึ่งจักโพดอีหยังโอ้ยวุ่นวายแถมลุงเจ้าของกันนายว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนมีอย่างเดียวละที่คิดว่าข่อยเห็นเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกนอกจากภาพล้วนๆมาเบิ่งผมพี่สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมวนมวนบ่ได้เว้ากวนกับผมมันมีกระแส เฮ้เฮ้ คนเพิ่นก็ว่าเจ้าของคัก ขี้โมคักมักยองบ่บอกดอกว่าไผ พอดอกบ่ทิ้งเว้าบทนั้นบทนี้โอ้ยดอยใจ บ่อยากเว้าหลายเพิ่นสิคิวเฮาขี้คันลา คนมีกระแสโอ้โอ้ยคนมีกระแสเฮ้ยยะมาเบิ่งข่อยแหน่มีคอนเทนต์เบิ่งบักลายบ่แม่นพอใหญ่อันหนึ่งจักโพดอีหยังโอ้ยวุ่นวายแถมลงเจ้าของกันนายว่าเพิ่นร้องเพลงม่วนมีอย่างเดียวละที่คิดว่าข่อยเห็นเฮ็ดหยังบ่เป็นดอกนอกจากภาพล้วนๆมาเบิ่งผมพี่สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมวนมวนบ่ได้เว้ากวน กับผมมันมีกระแส บ่ได้เว้ากวน กับผมมันมีกระแส เฮ้ โยโย ขอบคุณครั
หมอ
บขอบคุณพี่น้องครับ
เออ มื้อนี้ดีขึ้นมื้อนี้ดีขึ้นนะ
หมอน้อย หมอ มานี่
ไอ้
หมอน้อยมานี่
มันลองดีอยู่เดี๋ยว
นี่นี่หมอดูเก่ากูสิดูว่ามันสิรุ่งบ่
เออ
เอา
ลองดู
เอาเนาะอันนี้ก็อาจารย์หมอดูได้ดิ
เออดูยัง
ดูดวงดูลิขิตโชคชะตา
อ่า
เออ
เดี๋ยว
เออ
สัมมาคารวะ
จะดูให้เด้
ถอดออกก้อนวิกนั่น
เออ
ผม
เออ
ผมแท้มัน
ผมแท้ผมแท้
คน
ผมแท้
คนอย่างก็
ผมมันผมมัน ผมมันติ
คนอย่างก็เพลง
คนมีกระแส
คนมีกระแสหนึ่งซิงเกิลแรกในชีวิตอ่า
ซิงเกิลที่สาม
ซิงเกิลที่สาม
แมนครับ
อันอย่างก็คือจะคุณคนสีคุยโพด
แมน
สีโม่
กีโม
เพลงนี่เด้อจะบอกเด้อ
ว่าจังไหน
จับย่ำสามตาก่อน
อ่าเอา
เอาไรเมื่อมา โอ้
ไม่ยังอ่ะ
สาตามึงนี่ เนี่ย ค่าโตโยงหลายคนไหนล่ะนะ
อ่า ร้อยห้าสิบ
นั่ง กูเบิ่งแล้วสาตามึงขาดค่าโตอาจเสียห้าสิบบาทเพื่อเพลง เป็นยอดเพลงนี่เนี่ยเสียกู
ที่
เออ ลาเอ้ย
ครับ
ผู้ละคนอิสาแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ที่
เสียงบดีซับมึง
ว่า
เออ
เออ
กูเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่
เดี๋ยว
กูชิวกูอย่างนี่มึงเสียกูเลย
เออเอาเอา
เฮ้ยอย่ามาหาเลยมึงย่านสิตรงนี้
บ่ได้ญาติดอก เออแต่เห็นคอนเทนต์ก็เห็นตัว
นี่
เออ
นั่นละนั่นละเห็นบ่น่ะกูเบิ่งแล้ว
เป็นไง
อีกสองเพลง
ลายมือ ลายมือมึงตัดฟ้าได้เนี่ย
อ่า
ลายมือมึงตัดฟ้า
เออ
มึงอาจจะได้เป็นข้อม้อยต่อไปเด้อ
โอ้ยสาธุ
บ้านกูเบิ่งคิวนี่นี่
โอ้ อนาคตสิไปไกลอยู่เด้อคันน้ำมันบ่หมดน่ะ
เออ
อ่ะ
เอาขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณนะฝากติดตามไปนะครับ
ขอบคุณมาก ตอนนี้
เพลงคนมีกระแส
พี่น้องอยู่ทั้งภาครอบนอกครับผมเดินในเข้ามาเลยครับอีกสองงานเพลงครับจบสองงานเพลงเราจะนำการแสดงให้กับพี่น้องในมวล
ครับ
เดี๋ยว
เช่นกัน
เอาอีกสอง
สุคนสุคนอยู่นี่เคยได้ยินนี่ก่อนหน่อยร้องเพลงยังไงวะ
เอานี่ก่อนหน่อยคือว่าเบิดบุญแล้ว
ว่า เขาคนละก่อน
พี่
มาดิ
จ้า
เออเมื่อนี้แสงนี้ก่อนหน่อยรับลองเบิ่งก่อนได้เหนียวหลังจากแหล่มาเอา
ครับ
มีผู้ใดเสียว่าเรารับได้ปะ
บอก
รับเนี่ย
อ่ะ
บอกเคยเห็นปันไหน
นี่เรารับตลาดเท่านี้แหละ
รับตลาด
เมื่อนี้เอาบางลาสีร้องเพลงอย่างลูก
เอารับตลาดดีๆเนี่ยเอา
อันนี้พ่อหลอดแล้วว่าเมื่อวานนี่หลานว่า
เออวางไหน
มีแต่แหล่กับแหล่ไม่ล้ำเป็นพ่ออีพ่อหลอดแล้วว่าเมื่อวาน
เออ
วันนี้ก็สีร้องล้ำเสร็จได้พ่อ
ลองรับเบิ่ง
ครับ
เอาก่อนไหนลองเอาเบิ่งเอา
เอาความสาธิตของฉันคนเดียว
ว้ายพอแหลมกับขมอดอยู่น้ำกันมันเคยได้ยินเราหลอกเดียวปะบ่ได้ยินแต่เทีย
โอ้ย ผูกว่าผูกไว้ไปลูก
บ่เคยได้ยินมันร้องเพลงจังเธอเคยได้ยินแต่มันสวดมนต์เบิดมือเลย
อยากฟังแล้วจะสับเป้ามารับซอย
เอาอยากฟังเอามามา
จ้าคณะคณะสีออกหนาได้เด้ออาจารย์เด้อ
เออเดี๋ยวก่อนยังบอกมา
จ้ามันซื้อว่าไหนเนาะขอบคุณแม่
รักแท้คือแม่ผม
ครับ
ขอบคุณแม่
รักแท้คือแม่
เอาอย่างรักแท้คือแม่ผมมา
เสียงลอย
ยาว พวกกระเทียมเนี่ยใช้ดนตรีใช้ดนตรี
เอ๊ะอยากใต้โค้งอ่ะ
พี่ป้าไปใช้
เพราะสีสีเป็นที่
เป็นนักร้องคนเดียวที่ไม่ง้อดนตรี
อันนี้สี
ไปก่อนนานๆเลย
เป็นนักร้องที่ดี
มา เออรักเกิดรักแท้คือแม่ผม
ครับผม
พระคุณพ่อแม่ตอนนี้ต้องพ่อสักสองแสงตัว
อ่า
บอกบอกซื้อเพลง
แต่แต่ซื้อเพลงมากันชื่อมาได้อยู่ไหม
เอาฝากมาได้พี่น้องเด้ออาจจะเป็นวันนี้วันแรกแล้วก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายในการร้องเพลง
มันก็ไม่แน่
เอาจะบอกเป็นร้อนสังหลังกัน
ล่างสังหรณ์
มาร้องเพลง
อ่ะเด้อ
เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวจะมา
ครับผม
มายัง
ไม่ต้องห่วงว่านักดนตรีสาวน้อยจะเล่นไม่ได้เขาเล่นได้ทุกเพลง
เพิ่นเรียนได้อยุแต่ว่าสิลองได้บ่เด้อเลย
เออ ปัญหามันอยู่ที่พวกเราสิลองได้บ่
เออใจเย็นๆพอใจเย็น
ไปขึ้นขึ้นพม่านขึ้นไสกับว่าเคยย่านขันสิย่านมาขึ้นห้านหมอลำ
จะเฝ้าขาลูก
ไปใช้ก่อนกับว่าไปใช้ก่อนกับว่าย่านกับพยานต้องห้องน้ำสิบบาทเลยล่ะ
แต่ว่า น่าจะมีแว่นตาใส่เนี่ย
ได้ยังบอก
มันจะมาคือสาธิต
ไปเต่าปลามา
แต่ว่าน่าจะคล้ายๆสาธิตอยู่
เอา
เออมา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 
ฟาดฟาด
อ่า
มาเพื่อน
เลยฟาดฟาด
เออ
เอามวลมวล
เอาหาวหาวพี่น้องเข้ามาข่าวมาปนตัวเอามาเด้อ
แมน
ปัญหาขี้อยู่ปัญหาขี้อยู่
วันนี้อากาศกับพอดีพอดีได้มีร่มจังหน่อย
อีกสองผลงานเพลง
สองงานพี่
อีกสองงานเพลงนะครับหลังจากผลงานการแสดงจะเสียเริ่มจวดจาดแล้วนะครับระดับพี่รักแฟนเพลงอยู่พันลำนองเฝ้าเข้ามาตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
แมวเนาะกำลังมันมัน
มักอีกหมองหนึงเนี่ย
เอาพี่น้องเฝ้าเข้ามาในสถานที่จอดรถมาเดี๋ยวอุ้ยหาใส่บ่ได้อีกแล้วนะครับ
แเป็นไงอาจารย์
พื้นที่เป็น ลอยๆไร่เลยมือนี้นะครับ
เอา ตัดเพลงใหม่ไปเลยไหม
มาเตเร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 ถึงนะ
เสียงลอง เสียงร้องที่วอนวานเอาเสียงหวานฝากลมคืนผมจึงได้จากเพราะจนยากจากอีสานกาฬสินธุ์บ้านเก่า
แดกแฟนตา
เดี๋ยวเศร้ากัน
หนีความเศร้า
เศร้ากันอาจารย์
ทรมาน
นั่งนั่งรถคนละคันแล้ว
มึงเอาเพลงปอบมึงเลย
อันนี้แดกแฟนสาธิตนี่
เอาอา อาจารย์ขอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะห้ามอีก
เอาแด่แฟนสาธิตจะลองเมื่อถือเพลงสิ
เอาขอทำให้อาจารย์ขึ้นไหมครับอาจารย์
อ่ะ
ฮะ นี่
เอางี้ให้พยศขึ้นให้เอาให้พยศขึ้นให้
โอ้ยไปก็ได้ครับ
ให้พยศขึ้นให้
พี่น้องอยู่ทางนอกเฝ้าเข้ามาเด้อ จังหน่อย
วันนี้